แม่รู้ไหมว่าพี่คนที่แม่เจอคนแรกที่เขาเล่นอันนั้นน่ะที่มันต้องสลับให้เสร็จนะแม่
ครับ
แม่เสร็จแล้ว
ไม่ได้หนูจะต้องล้างให้สะอาด
ตัง
ฟองจะต้องออกนะครับคนดี
นี่ไงฟองก็ออกเลย
ฟองออกแล้วเราก็ต้องถูไปอีกพักหนึ่งลูก โอเค
โอ้โห ต้องถูกี่ชาติเนี่ย
<laughs> โอเคครับเอาไปคว่ำครับ
ต้องถูกี่ชาติเนี่ย
ไม่กี่ชาติหรอกน้องเหนือแค่ล้างถ้วยนะมันแค่1 ถึง 2
หนึ่งชาติต่อสอง
นาทีแค่นั้นเองแล้วถ้วยไม่กี่ใบจะพูดถึงทุกชาติทำไมล่ะครับ
ชาติหนึ่งต่อหนึ่งชาติต่อมา
โอ้ย
น้องก็ยังล้างได้แค่จานเดียวเอง
มันไม่เกี่ยว <laughs> ทำไมหนูไม่ล้างถ้วยก่อนพอหนูล้างถ้วยเสร็จแล้วหนูสามารถที่จะล้างช้อนละไปวางไว้บนถ้วย แล้วหนูอ่ะก็จะ ทำให้ช้อนอ่ะสะอาด หันหน้ามายิ้มหล่อๆสิ <laughs> บ๊ายบายล้างให้สะอาดนะครับแม่ไปทำงานแล้ว
น้องขอดู TikTok อันนั้นหน่อยนะ
ได้ครับ
น้องเพิ่งจะมาดูเป็นครั้งแรกเลยนะ
โอเค